สวัสดีครับ ร้านนำพลชาไข่มุกไต้หวัน ชาต้มสด ชงสด ชาเพื่อสุขภาพนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำชาเขียวมะลิ ชาเขียวมะลิทำง่ายทำขายก็ดีนะครับ เป็นชาตั้งต้นหลายๆชานะครับ เช่นชาแอปเปิลชาสตรอเบอรี่ชาเสาวรสหรือว่าชากีวีชาโยเกิร์ต ก็ใช้ชามะลิเป็นชาตั้งต้นทั้งหมดนะครับ นี่เป็นสูตรของที่ร้านนำพลหมูย่างเกาหลีหรือว่านำพลชาไข่มุกไต้หวันนะครับ มาติดตามรับชมกันนะครับในขั้นตอนต่อๆไป ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับนี่เป็นชาเขียวมะลิไต้หวันนะครับ ที่เราเตรียมไว้ทำชามะลิ เป็นใบชาแท้จากไต้หวันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมทำชามะลิก็จะมีตาชั่ง มีน้ำตาลทรายขาว มีผ้าขาว แล้วก็ชาเขียวไต้หวันนะครับ นี่จะเป็นชาเขียวไต้หวันนะครับ ชื่อภาษาจีนก็จะเรียกว่าวี่ฉานะครับ แล้วก็จะมีน้ำเปล่า 1.5 ลิตรเท่ากับลิตรครึ่งเลยครับ น้ำอะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นน้ำสะอาด หรือว่าไม่มีน้ำที่เป็นขวดแล้วก็ใช้เหยือกตวงก็ได้นะครับ ขอให้เป็น 1,500 มิลลิลิตรนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะสามารถทำชาเขียวมะลิได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะต้มน้ำนะครับ แล้วก็ชั่งชาให้ดูนะครับ ชามะลิเราจะชั่งที่ 15 กรัมนะครับ ต่อ 1 สูตร น้ำตาลทรายขาว จะชั่งที่ 150 กรัมต่อ 1 สูตรนะครับ น้ำเปล่า 1.5 ลิตร อันนี้นะครับก็คือสูตรชามะลิ 1 สูตรนะครับ ถ้าเราจะทำพร้อมกันหลายๆสูตร แล้วก็บวกเพิ่มเข้าไปนะครับ บวกเพิ่มเข้าไปตามสูตรนี้เลยนะครับ ก็จะได้ออกมาจากกี่สูตรก็ทำเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เทน้ำ1 ลิตรครึ่งนะครับ ใส่หม้อ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับ เราก็จะมาชั่งชา แล้วก็ชั่งน้ำตาลไว้รอนะครับ ชามะลิเราก็จะชั่งชาที่ 15 กรัมนะครับ เวลาเพื่อนๆนำถ้วยตวงใส่ตาชั่งนะครับ ก็กดให้เป็นเลขศูนย์ก่อนนะครับ 15 กรัมนะครับ ชั่งชาเขียว 15 กรัมนะครับ แล้วก็นำมาใส่ ผ้าขาว เพื่อจะนำชาเข้าไป อบในน้ำร้อนที่ต้มไว้นะครับ เมื่อเราชั่งชาเสร็จนะครับเราก็จะ มาเอาชาใส่ผ้าขาว เพื่อจะนำเข้าไปอบ ที่หม้อน้ำร้อนที่เรากำลังต้มอยู่นะครับ น้ำตาลทรายขาว ชั่งที่150 กรัมนะครับ ต่อ1สูตรเช่นเดียวกันนะครับ น้ำร้อนนะครับที่เราเตรียมไว้อบชานะครับ เราจะอบกันที่8 นาทีนะครับต่อ1สูตร ชาของเราอบแล้วเราทิ้งเลยนะครับเราไม่สามารถที่จะมาทำต่อ ในสูตรอีกต่อไปได้นะครับ1ครั้งคือทิ้งไปเลยนะครับถ้าทำใหม่ก็ต้องชั่งใหม่ตวงใหม่ทั้งหมด น้ำหนักเท่ากันทั้งหมดทุกรอบนะครับ นำชาลงไปอบไว้8 นาทีนะครับใส่ผ้าขาวกองไว้นะครับ เราจะมาดูกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราปิดฝาอบไว้8 นาที หลังจากที่เราอบ8 นาทีแล้วนะครับเราก็จะ เอาน้ำตาลที่เราชั่งไว้150 กรัมตรงนี้นะครับ ลงไป ในหม้อ แล้วก็ตีใส่ให้เข้ากันนะครับก็จะเป็นชามะลิ น่ารับประทานให้เรา ได้ดื่มชื่นใจกัน นะครับ ชาที่อบไว้ได้เวลาแล้วนะครับ8 นาทีแล้วนะครับเราก็จะ ใช้ตะกร้อมือนะครับ เพื่อไป ตีน้ำตาลให้เข้ากับน้ำชานะครับที่เราเตรียมไว้ในหม้อนะครับ น้ำที่อบชาไว้ก็จะ เปลี่ยนจากน้ำที่ใสเป็นน้ำสีเหลือง เป็นน้ำชาไปเลยนะครับ ใช้ตะกร้อมือกด บีบน้ำชาออกมาจากผ้าขาวบางนะครับ เทน้ำตาลลงไปนะครับที่เตรียมไว้นะครับ150 กรัม แค่นี้เราก็ได้ชามะลิ ที่มีรสชาติ หอมชวน ให้รับประทาน ชื่นใจแล้วครับ ทีนี้เรา ได้น้ำชามาแล้วถ้าร้อนอยู่นะครับเราต้องไปน็อกน้ำแข็งให้เย็นก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับน็อกน้ำแข็ง น็อกน้ำแข็งให้เย็นแล้วก็จะได้รสชาติชาที่กลมกล่อม ถ้าเราทำแบบเร่งด่วนนะครับเราก็ใช้น้ำแข็งใส่หม้อเข้าไปนะครับแล้วก็เอาหม้อชาที่เราต้ม นกชา ให้เย็นนะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาหม้อที่ใบใหญ่กว่าใส่น้ำแข็งลอยน้ำไว้นะครับแล้วก็เอาหม้อชาเราลงไป อย่าให้น้ำแข็งกับน้ำมันสูงขึ้นมานะครับให้มัน อยู่ที่ก้นหม้อนะครับ ไม่งั้นน้ำจะล้นเข้าหม้อน้ำชาได้นะครับ พอเย็นแล้วเราก็นำมาใส่ขวด ไว้ได้นะครับ เราทำเสร็จแล้วก็จะได้ชามะลิหน้าตาแบบนี้นะครับน้ำสีเหลือง แบบนี้นะครับเป็น สีธรรมชาติของ ใบชาเขียวนะครับเราไม่ได้แต่งกลิ่นแต่งสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ อุปกรณ์คร่าวๆที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะเป็นตะกร้อมือตาชั่ง เหยือกตวงน้ำ ใบชาเขียวมะลิไต้หวัน แล้วก็น้ำตาลทรายขาว อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะครับเราก็จะได้ น้ำชามะลิ สีเหลือง หอมสดชื่น ออกมาแบบนี้นะครับ สำหรับชามะลินั้นเป็นชาตั้งต้นของชาหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาแอปเปิลชาสตรอเบอรี่ชาเสาวรสชากีวีชาโยเกิร์ตนะครับ จะใช้ชามะลิเป็นชาตั้งต้นนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ ต้องการจะทำไปกินที่บ้านนะครับหรือว่าจะทำขายก็นำสูตรนี้นะครับไปต่อยอดได้เลยนะครับ นำพลหมูย่างเกาหลีนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจนะครับกดติดตามให้เป็นกำลังใจกับ ทางช่องนำพลหมูย่างเกาหลีด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ